สวัสดีค่ะเด็กๆ สื่อการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้ครูหน่องเสนอเรื่อง คำบุพบท ก่อนที่เราจะไปดูความหมายของคำบุพบทนะคะ เรามารู้จักคำว่าบุพกับคำว่าบทกันนะคะ เริ่มที่บุพคำนี้นะคะ เวลาอ่านเราออกเสียงว่า บุพพะ หมายถึง ก่อน นำหน้า ต้น ส่วนคำว่าบท หมายถึง เนื้อหา หรือข้อความ ดังนั้นคำบุพบทจึงหมายถึงคำที่ใช้เชื่อมหรือขยายคำอื่นให้สัมพันธ์กัน โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ คำบุพบทมักจะวางไว้ข้างหน้าคำที่อยู่ในประโยคจะเป็นคำนามซะส่วนใหญ่ค่ะ เรามาดูชนิดของคำบุพบทกันนะคะ แบ่งได้เป็นหกชนิด ชนิดที่หนึ่ง คำบุพบทบอกตำแหน่ง ชนิดที่สอง คำบุพบทบอกเวลา ชนิดที่สาม คำบุพบทบอกสิ่งที่คาดหวัง ชนิดที่สี่ คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ ชนิดที่ห้า คำบุพบทบอกสาเหตุ และชนิดที่หก คำบุพบทบอกผู้รับประโยชน์ค่ะ มาดูชนิดแรกกันนะคะ คำบุพบทบอกตำแหน่ง ส่วนใหญ่แล้วในประโยคจะปรากฏคำว่า ใกล้ ไกล บน ล่าง หน้า หลัง ริม ใน นอก เช่น เสื้อสีขาว อยู่ในตู้เสื้อผ้า คำว่าใน อยู่ในคำบุพบทบอกตำแหน่งนั่นเองค่ะ มาดูชนิดที่สองกันนะคะ คำบุพบทบอกเวลา ในประโยคจะปรากฏคำว่า เมื่อ ตราบ เท่า อย่างเช่น เขาอยู่เมืองนอกเมื่อปีที่แล้ว คำว่าเมื่อ เป็นคำบุพบทบอกเวลา ชนิดที่สาม คำบุพบทบอกสิ่งที่คาดหวัง ในประโยคจะปรากฏคำว่า เพื่อ โดย กับ ต่อ เช่น เราขยันทำมาหากิน เพื่ออนาคตที่ดีกว่าในวันข้างหน้า ชนิดที่สี่ คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ ได้แก่คำว่า ของ แห่ง อย่างเช่น ฉันมีสิทธิ์ปกป้องความปลอดภัยของครอบครัว คำว่าของ เป็นคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ ชนิดที่ห้า เป็นคำบุพบทบอกสาเหตุ ได้แก่คำว่า ด้วย โดย เพราะ เช่น เธอยิ้มได้เพราะเพื่อนๆ คำว่าเพราะเป็นคำบุพบทบอกสาเหตุ ชนิดสุดท้ายนะคะ เป็นคำบุพบทบอกผู้รับประโยชน์ ได้แก่คำว่า แก่ แด่ เพื่อ ต่อ สำหรับ เฉพาะ เช่น ประชาชนร่วมกันถวายพระพร แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คำว่าแด่ เป็นคำบุพบทบอกผู้รับประโยชน์ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เด็กๆ